บ้านเล็กในป่าใหญ่ อี พี ที่สิบสาม กวางในป่า หญ้าเริ่มแห้งเหี่ยวเฉา ต้องพาวัวออกจากป่าเอามาขังไว้ในคอก และหาอาหารให้มันกิน พอฝนในฤดูใบไม้ร่วงที่หนาวเย็นตกลงมา ใบไม้สีสดก็กลายเป็นสีน้ำตาลหมด เล่นกันที่ใต้ต้นไม้ไม่ได้แล้ว แต่เมื่อฝนตกพ่อก็อยู่ในบ้าน และสีซอเล่นภายหลังอาหารเย็น พอหมดฝนอากาศก็หนาวจัด ตอนเช้ามืด ทุกสิ่งที่อยู่กลางแจ้งเป็นประกายวับ เพราะน้ำค้างจับแข็ง กลางวันสั้นกว่ากลางคืน และต้องก่อไฟไว้ในเตาตลอดทั้งวันให้บ้านอบอุ่น ไม่ช้าก็จะถึงฤดูหนาวแล้ว ห้องบนหลังคาและห้องใต้ดิน มีอาหารแห้งดีๆเก็บไว้เต็มอีกแล้ว ลอร่ากับแมรี่เริ่มต่อเศษผ้าทำนวมไว้ห่ม ทุกสิ่งเริ่มจะอบอุ่นสบายอีกครั้ง คืนวันหนึ่ง เมื่อไปทำงานประจำวันอยู่ข้างนอกกระท่อมพักใหญ่ พ่อก็กลับเข้ามาและพูดว่า หลังอาหารค่ำวันนี้ พ่อจะออกไปดักยิงกวางที่โป่งกวาง พอทุกคนในบ้านไม่ได้กินเนื้อสัตว์สดๆมานานแล้ว ตั้งแต่ฤดูใบไม้ผลิมาเลยทีเดียว มาถึงตอนนี้ลูกกวางก็โตพอแล้ว พอจะเริ่มออกล่าสัตว์อีก พอได้ไปทำโป่งกวางไว้แล้วในที่โล่งแห่งหนึ่งในป่าใหญ่ มีต้นไม้หลายต้นขึ้นอยู่ข้างๆนั้น ที่พ่อพอจะไปอาศัยกำบังกายคอยยิงสัตว์ได้อย่างสบาย โป่งกวางนี้คือที่ที่กวางมากินเกลือ เมื่อมันมาพบที่ดินที่เค็มๆ มันก็จะมาเลีย จึงเรียกว่าโป่งกวาง พ่อเป็นคนไปทำโป่งนี้ขึ้นไว้เอง โดยเอาเกลือไปโรยไว้ที่พื้นดิน หลังอาหารค่ำ พอฉวยปืนเข้าไปในป่าใหญ่ ลอร่าและแมรี่เข้านอน โดยไม่ได้ฟังนิทานหรือเพลงเลย พอตื่นขึ้นในตอนเช้าก็รีบวิ่งไปที่หน้าต่าง แต่ไม่เห็นมีกวางแขวนอยู่ที่กิ่งไม้ พ่อไม่เคยออกไปยิงกวางแล้วกลับมามือเปล่าเลย ลอร่ากับแมรี่จึงรู้สึกแปลกใจกันอยู่เล็กน้อย พอมีธุระทำยุ่งทั้งวัน อุดยาฝาเรือและคอกสัตว์ เอาใบไม้แห้งและฟางมากองทับๆข้างฝา แล้วเอาหินมาทับกองสุมๆกันลงไป เพื่อกันความหนาวลอดเข้าไปในเรือนและคอกสัตว์ อากาศหนาวจัดขึ้นตลอดวัน ในตอนกลางคืนคืนนั้นก็ต้องก่อไฟในเตาผิง หน้าต่างปิดสนิทและอุดยาไว้อย่างดี พร้อมสำหรับรับฤดูหนาว หลังอาหารเย็นพ่ออุ้มลอร่าไว้บนตัก ส่วนแมรี่นั่งอยู่ใกล้ๆบนเก้าอี้ตัวเล็กของแมรี่เอง พ่อพูดว่า พ่อจะเล่าให้ฟังว่าทำไมหนูจึงไม่มีเนื้อสดกินวันนี้ เมื่อพ่อออกไปที่โป่งกวาง พ่อปีนขึ้นไปอยู่บนต้นโอ๊กต้นใหญ่ หาที่นั่งได้เหมาะบนกิ่งไม้ซึ่งพ่อจะได้นั่งเฝ้าโป่งได้อย่างสบาย และอยู่ใกล้พอที่จะยิงสัตว์อะไรก็ตามที่มาที่นั่น ปืนบรรจุลูกพร้อม วางพาดอยู่บนตักของพ่อ พ่อนั่งอยู่ที่นั่น คอยให้พระจันทร์ขึ้น ที่โล่งตรงนั้นจะได้สว่าง พ่อรู้สึกเพลียนิดหน่อย เพราะเมื่อวานพ่อผ่าฟืนทั้งวัน พ่อจึงเคลิ้มหลับไป พอรู้สึกตัวก็พยายามจะเปิดเปลือกตา พระจันทร์ดวงกลมใหญ่กำลังขึ้นมาที่ขอบฟ้า พ่อมองเห็นตามช่องกิ่งไม้ และทางด้านตรงกันข้ามกับดวงจันทร์ พ่อก็เห็นกวางตัวหนึ่งยืนอยู่ มันเชิดหัวกำลังเงี่ยหูคอยฟังเสียงแกลกกลากอยู่ เขาของมันงามนัก เป็นกิ่งก้านระเกะระกะตั้งตระหง่านอยู่บนหัว เห็นเป็นเงาดำอยู่ทางด้านที่ตรงกันข้ามกับดวงจันทร์ มันยืนเป็นเป้ากระสุนปืนอย่างดีเยี่ยม แต่มันสวยงามเสียเหลือเกิน ดูองอาจผึ่งผาย แถมยังงามสง่าแข็งแรง พอดูแล้ว รู้สึกว่ายิงมันไม่ลง ที่สุดจึงได้แต่นั่งมองมันเฉยๆ จนมันกระโดดหายลับเข้าไปในป่ามืด และพ่อก็นึกขึ้นได้ว่า แม่และลูกเล็กๆของพ่อกำลังคอยอยู่ที่บ้าน คอยให้พ่อเอาเนื้อสดๆไปให้ พ่อตั้งใจว่าคราวนี้พ่อจะยิงให้ได้ อีกครู่หนึ่ง หมีตัวใหญ่ตัวหนึ่งก็เดินอุ้ยอ้ายออกมาในที่แจ้ง มันอ้วนปีเพราะกินลูกไม้เล็กๆและรากไม้อิ่มปีมาตลอดฤดูร้อน มันอ้วนโตจนเท่ากับหมีสองตัวรวมกัน หัวมันส่ายโยกเยก ขณะที่คลานสี่ขาออกมาในที่แจ้ง ท่ามกลางแสงจันทร์ มันเดินมาถึงขอนไม้ผุๆต้นหนึ่ง มันก้มลงดมแล้วเงี่ยหูฟัง แล้วมันก็เอามือฉีกขอนไม้นั้นเป็นชิ้นๆ ก้มลงดมอีก แล้วกินไส้สีขาวๆของขอนไม้นั้น แล้วมันก็ยืนขึ้นด้วยขาหลังทั้งสองข้าง ยืนนิ่งไม่กระดุกกระดิก เหลียวมองไปรอบตัว ดูมันสงสัยว่ามีอะไรผิดปกติ มันพยายามจะมองหาและสูดกลิ่นว่าอะไรมาอยู่ที่นั่น มันเป็นเป้าที่ดีสำหรับจะยิง แต่พ่อดูมันเพลิน ป่าใหญ่ก็เงียบสงบอยู่ในแสงจันทร์ พ่อลืมปืนเสียสนิท พ่อไม่คิดจะยิงมัน จนกระทั่ง มันเดินอุ้ยอ้ายกลับเข้าไปในป่า พ่อจึงได้สติคิดในใจว่า ฮ่า อย่างนี้ใช้ไม่ได้ ขืนเป็นอย่างนี้อีก ต้องอดได้เนื้อไปกินแน่ พ่อจึงจัดแจงขยับตัวนั่งใหม่ให้สบายบนกิ่งไม้ คอยทีอยู่ คราวนี้ตั้งใจแน่วแน่ว่าจะต้องยิงให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์อะไรที่โผล่เข้ามา พระจันทร์ขึ้นสูง แสงจันทร์สว่างจ้าในที่โล่ง แต่รอบๆที่โล่งแจ้งนี้ มีเงาดำทะมึนของหมู่ไม้ในป่าใหญ่ เป็นเวลานานพอดู แม่กวางตัวหนึ่งกับลูกของมันก็ค่อยๆย่องอย่างละมุนละไมออกมาจากเงามืด มันไม่หวาดกลัวอะไรเลย มันเดินตรงไปอย่างที่ที่พ่อโรยเกลือเอาไว้ แล้วมันก็ก้มลงเลียกินทีละเล็กทีละน้อยทั้งสองตัวแม่ลูก พอมันเงยหน้าขึ้น มองดูตากัน ลูกกวางก็เข้าไปยืนเบียดแม่กวาง มันยืนแนบกันมองดูป่ามืดและแสงจันทร์ ตาใหญ่ของมันเป็นประกายแวววับและอ่อนโยน พอได้แต่นั่งมองดูมันจนกระทั่ง มันเดินลับเข้าไปในเงามืด พอก็เลยไต่ต้นไม้ลงมาแล้วก็เดินกลับบ้าน ลอร่ากระซิบเข้าไปในหูของพ่อว่า หนูดีใจเหลือเกินที่พ่อไม่ได้ยิงมัน แมรี่พูดว่า แล้วกินขนมปังกับเนยก็ได้ พออุ้มแมรี่ขึ้นมาจากเก้าอี้เอามากอดรวมไว้ด้วยกันทั้งคู่ หนูเป็นลูกที่น่ารักของพ่อทั้งสองคนเลย พ่อพูด นี่ก็ถึงเวลานอนแล้ววิ่งไปนอนเสียเถอะพ่อจะไปหยิบซอ เมื่อลอร่ากับแมรี่สวดมนต์จบ ก็ถูกห่อหุ้มเสียแน่นหนาอบอุ่นอยู่บนเตียงล้อเลื่อน พอนั่งอยู่ข้างๆแสงไฟในเตา มือถือซอ แม่เป่าตะเกียงดับไปแล้วเพราะไม่ต้องการแสงสว่าง แม่เองนั่งโยกตัวเบาๆอยู่บนเก้าอี้โล้ทางอีกด้านหนึ่งของเตาผิง และเห็นเข็มถักไหมพรมมันเป็นเงาวับแทงขึ้นแทงลงกับถุงเท้าที่แม่กำลังถักอยู่ กลางคืนอันยืดยาวในฤดูหนาว แสงไฟในเตาผิงและเสียงดนตรีกลับมาอีกแล้ว เสียงซอของพ่อดังขึ้นขณะที่พ่อร้องเพลงว่า โอซูซานน่าจงอย่าร้องไห้ให้ฉันเลย ฉันกำลังจะเดินทางไปแคลิฟอร์เนียเพื่อไปขุดหาทอง และพ่อก็เล่นเพลงตะกลิมอีก แต่ไม่ได้ร้องเนื้อเพลงที่เคยร้องมาตอนที่แม่ทำเนยแข็ง คราวนี้เนื้อเพลงเปลี่ยนไป เสียงห้าวลึกแต่อ่อนหวานของพ่อ ดังขึ้นเบาๆเป็นเพลงใหม่ ลอล่านอนลืมตาฟังเสียงซอของพ่อที่ครวญเบาๆและเสียงลมดังวังเวงในป่าใหญ่ ลอล่ามองดูพ่อซึ่งนั่งอยู่บนม้าข้างๆเตาผิง แสงไฟในเตาส่องจับผมและหนวดเคราสีน้ำตาลเป็นเงาวาววับ อยู่บนคันซอสีน้ำผึ้ง ลอล่ามองดูแม่ แม่นั่งลงเก้าอี้เบาๆกำลังถักถุงเท้าอยู่ ลอล่านอนนึกอยู่ในใจว่า ตอนนี้เราเรียกกันว่าเวลาเดี๋ยวนี้ เธอดีใจที่อยู่ในบ้านอันอบอุ่นแสนสบาย มีพ่อแม่และแสงไฟกับเสียงดนตรีนี้ซึ่งเป็นเวลาเดี๋ยวนี้ เป็นเวลาที่จะไม่มีวันลืมเลือน เพราะเป็นเดี๋ยวนี้ ที่ทุกคนอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาร่วมกัน ในบ้านหลังใหญ่อย่างสุขสบาย